ซีเซียม 137 สารกัมมันตรังสีอันตรายแค่ไหนนะคะซีเซียม 137 เป็นสารกัมมันตรังสีที่เป็นโลหะอ่อนเป็นของเหลวนะคะ ที่ไปจับตัวกับคลอไรด์นะคะ แล้วตกผลึกนะคะ แผ่รังสีเบต้ากับแกมมานะคะ ใช้ในโรงงานนะคะ และก็ยังใช้เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ในการรักษามะเร็งด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราไปสัมผัสแล้วเกิดอาการใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอาการเป็นไข้คลื่นไส้อาเจียนนะคะ เบื่ออาหารนะคะ แล้วก็ถ้าไปสัมผัสในปริมาณที่มากนะคะ อาจจะเป็นเกิดแผลพุพองผิวหนังนะคะ และก็กระทบถึงระบบเลือดกดไขกระดูกด้วยนะคะ ระบบประสาทชักเกร็งนะคะนำพาอาจไปถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าเราไปสัมผัสมาแล้วนะคะ เรารีบอาบน้ำนะคะชำระร่างกายตัวเองเลยนะคะ แล้วก็แยกเสื้อผ้าของเรานะคะ ใส่ถุงซิปไว้รอตรวจสอบ สารกัมมันตรังสีซีเซียมนะคะ และก็ให้เรานะคะคอยสังเกตอาการตัวเองนะคะ ภายใน1อาทิตย์ ว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนไหมเบื่ออาหารไหมถ่ายเหลวมากกว่า2ครั้งหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเลือดออกที่ใดที่หนึ่งหรือไม่นะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ เห็นไหมนะคะว่าซีเซียม 137 เป็นสารกัมมันตรังสีที่อันตรายค่ะ